ค่ะและท่านต่อไปนะคะ สวยเลอค่าน่าชื่นชมนะคะ คุณเพชรพิมพ์กมลทิติธนพงศ์ค่ะ
โอ้โห เมื่อสักครู่นะครับที่เห็นนะครับต้องบอกว่าเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนี่สวยแซ่บทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห ตัวจริงนี่หล่อมาก
ครับ
นะคะ น้องอาร์ตนะคะ ปังมากนะคะ พี่เอก็ตัวจริงเป็นไงสวยไหมคะ โอ้โห แล้วดูนะคะ น้องเอลลี่นะคะ สาวว่าวอีสานของเราเป็นไงคะ
อ่า
อ่า ท่านสุดท้ายนะคะ คุณเพชรนะคะ สวยเลอค่าน่าชื่นชมไหมคะ อ่า ค่ะ
ต้องเอ่อเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยครับเอ่อได้จดลิขสิทธิ์กับบริษัทโซไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
วันหนึ่งถ้าดังตุ้มตามขึ้นมานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็อยู่ในสังกัดของโซนะครับโซโซคอร์ปอเรชั่นนะครับ
ค่ะ
คำถามเราจะถามอะไร
ค่ะคำถามแรกเลยเนาะเราอยากจะทราบว่านะคะว่าคุณนะคะทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
นะครับ ครับ
เดี๋ยวเราค่อยค่อยๆนะคะ ว่าใครจะเป็นท่านแรกนะคะ
เหมือนประกวดนางงามยังไงก็ไม่รู้นะครับ
มีความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรคะ หรือว่าประทับใจนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะ double เซรั่มคูณสองของเราค่ะ
ครับ
ขอเรียนเชิญที่ท่านแรกเลยนะคะน้องอาร์ตละกันค่ะ
ครับคุณนี่ คุณอาร์ตครับ
ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอประทานอภัยทุกท่านนะครับ ต่อไปนี้จะกดเบาๆ เราจะไม่ตบแรงๆอีกแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเราได้เปิดเผยเคล็ดลับจากคุณนี้เรียบร้อยนะครับอ่าจากที่อาร์ตได้ลองใช้นะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ย ตอนนั้นอยู่ลพบุรีเนาะเป็นงานโซกูที่ลพบุรีนะครับ ก็ ตบตบตบครึ่งหน้าอย่างที่คลิปนะครับอ่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่เห็นหน้าตัวเองนะครับ แต่เรารู้สึกได้ทันทีเลยว่า เฮ้ย ผิวมันนุ่มขึ้น เราเอาหลังมือนะครับ สัมผัส นะครับ ด้านที่เราตบลงไปกับอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะครับ แต่จะบอกก่อนนะครับว่าไอ้ด้านที่ไม่ได้ตบ X2 เนี่ยก็ยังใช้โซนะครับนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ใช้โซนะครับ แต่เรารู้สึกเลยว่าด้านที่เราไม่ได้ตบ X2 เนี่ยมัน มันสากกว่านะครับ ด้านนี้จะมีความนุ่มชุ่มชื่นมากกว่านะครับอืมเราก็เรียกคนใกล้ตัวเรา เธอหน้าเรานุ่มอ่ะ อืม
ใกล้ตัวนะครับ
เป็นเป็นเป็นคนในครอบครัวเนาะเป็นคนในครอบครัวอ่านะครับ
ครับ
เธอหน้าเรานุ่มมากเลยอ่ะ คำแรกที่ได้ตอบกลับมาคือ เธอมโนไปหรือเปล่า ไม่เชื่อไม่เชื่อเธอจับหน้าฉันสิเนี่ยหน้าฉันนุ่มมากเลยอ่านะครับ เขาก็เลยเชื่อจริง ๆ ว่าเฮ้ยสองข้างมันไม่เท่ากันจริง ๆ หน้ามันเปลี่ยนไปหน้ามันนุ่มนะครับ ตอนนั้นน่ะยังไม่เห็นนะครับว่าหน้าเราอ่ะยกกระชับหรือไม่ยกกระชับ แต่ความรู้สึกเลยคืออันดับแรกเลยคือนุ่มขึ้นชุ่มชื่นขึ้นทันทียังเห็นได้ชัดนะครับ ตอนนั้นยังไม่ครบหนึ่ง สองนาทีด้วยซ้ำนะครับ จ้ะ
ของแรงของแรงนะครับ
ของมันแรงฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
ขอขอเสียงขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับ โอเคนะครับ ได้ยินแล้วนะครับอ่ะต่อไปนะครับอ่ะของผมก็คือจะเป็นหน้านุ่มชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็ยกกระชับนะครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาร์ตด้วยค่ะ ค่ะและท่านต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ
คุณเอนะครับ ที่ลองใช้ครั้งแรกที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับโอเค
ค่ะ
รู้สึกยังไง โอ้ร้านข้าวต้มนะครับ
ได้ยินไหมคะ อ๋อแจ่ม ก็เล่าก่อนนะคะ จริงๆแล้วตอนที่จะเริ่มทำตอนแรกเนี่ยกินข้าวต้มเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้กะจะทำนะคิดว่าเออเดี๋ยวกลับไปทำที่บ้าน ปรากฏว่าคุณพี่สาวค่ะ แกลองก่อน ขาย before ของแก แกก็เฮ้ยเอาวะ เอาเลย แกบีบปรึ๊ดตกไปที่โต๊ะข้าวต้มค่ะ แกปาขึ้นมาจากโต๊ะ แล้วก็ปะปะปะลงไปดิฉันก็เลยคิดว่าไม่ได้ละ ถ้านางแบบว่าทำขนาดนี้เนี่ยอดรนทนไม่ได้ เมื่อข้าวต้มตกถึงท้องเราอิ่มแล้ว เราก็จัดเลยค่ะ แบบที่ไม่รู้ด้วยว่าต้องใช้ยังไง เขาบอกตบก็ตบ ไม่ตบก็ไม่ตบอะไรตบอะค่ะ ก็ค่ะ พอตบค่ะ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ ไม่ได้รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่า พอมีคนเริ่มแบบชี้เป้าแล้วว่าแบบอุ๊ยร่องหายอะไรอย่างเงี้ยคุณขาเกิดอาการแบบอย่างเงี้ย คือแบบว่าสติแตกซ่านอะควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมาก อันนั้นคือคือเป็นเคสที่ใช้ครึ่งหน้านะคะ ก็ อดรนทนไว้สามวัน เขาบอกอ้าวใช้ไปสามวันครึ่งหน้า เราก็เอาวะเพื่อคลิปที่สวยงามมีประสิทธิภาพเราก็อดทนรอ จนมาถ่ายคลิปที่สองก็แบบ ใต้ตาหายอีกค่ะคุณขา มีความแบบว่าปลาบปลื้มมาก ใครได้ดูคลิปแล้วบ้าง หนุกไหม เออ เดี๋ยวทำคลิปให้อีกนะ
ครับ
ไม่ตบแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทำอีก
ใช้กฎนะคะต่อไปใช้กฎนะคะพี่เอใช้กฎใช้กฎ
อะไรกดค่ะกดสวยๆค่ะแต่ว่าก็ยังไหลไปเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้พอมาถึงวันที่สี่เป็นวันที่ตัวเอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นวันที่ลงเต็มหน้า คุณพระคุณเจ้าช่วย ตอนที่ลงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็คือรู้สึกดี ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออตึงละ โอเค จะขับรถออกไปซื้อของ ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลย ก็ขึ้นรถปุ๊บ หลังพวงมาลัยปุ๊บ เราก็จะมีสมาธิกับการขับรถใช่ไหมคะ คุณขา มันมีอะไรบางอย่าง มันเรียกดิฉันค่ะ ว่าแบบแกมันรู้สึกดีมากอะอยู่บนหน้าแกเนี่ย จนแบบว่าต้องแบบจับแก้มตัวเอง พูดเลยนะคะ ตอนนั้นงง อะไรอะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบแอปเปิ้ลเต่งเต่งตึงตึง เออวันนี้แอปเปิ้ลก็มาเนาะเออเลิศ
ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะ มันคือไฟโบบาสกำลังแตกพานบนหน้าดิฉันเอง ตามที่คุณดีบอกนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากค่ะ
ก็
ต้องบอกว่าคุณนี้
ไม่ยากตอนนี้ตอนนี้ของขาดอยู่ <laughs> ตอนนี้ของขาดอยู่นะครับ
จาก
กระไรนิดนึงนะครับ
จากสองท่านแรกเราจะรู้สึกได้เลยนะคะ
ครับ
สิ่งแรกที่เขาประทับใจก็คือหนึ่งเลยเห็นผลชัดเจนคือความนุ่ม
ครับ ครับ
ชุ่มชื่น แล้วก็ V shape ยกกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะอ่ะเรามาฟังคนที่สามมั่งดีกว่าค่ะ
อ่ะ ครับอ่ะคุณแอลครับรู้สึกยังไงครับ
ขอซาวแท็กโอเค
เออเออ
จัดให้
เดี๋ยวนะขอเอ่อขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นซาวแท็กด้วยได้ไหมครับเอ่ออีหินเจ้าได้ใส่บ่เจ้าเจ้าเจ้าใส่ตอนแรกมันมันเป็นจังไดลองเว้าเว้าเว้าดูนะอ่ะโอเคครับเชิญเลยครับ
ว้าจะคอยสิบอกเด้อมันสุดยอดอีหลีผู้ใดผู้ใดเป็นคือข่อยแน่ตอนนอนน่ะข่อยว่ามันข่อยจับหนาสู้ยตอนนอนคือสิหอดเสายังเมื่อใดสิเศร้าข่อยสิไปท่าคูณสองอีกรอบสุดยอดหลายๆแอลว่าเลือกเอ่อขางที่มันบวมนะคะบวมน้ำเนี่ยขางหนึงมันสิมีอยู่บวมๆเนี่ยเขาตบคูณสองเข้าไปเนี่ยเขาสิเห็นเลยสักประมาณบ่ถึงนาทีดอกมันสิมีความกระชับกระชับเข่าฟูนี่ผิวนี่จะฟูขึ้นมาหนามันก็สินุ่มบอกเลยเลยว่าขันเจ้าใส่ปานอยู่บนสวรรค์
อ่ะพี่กี้พี่กี้แปลหน่อยค่ะพี่กี้แปลหน่อย
ครับ ฟ้าติโถโอเคครับก็เป็นความประทับใจครั้งแรกเลยเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ก็ของขาดเหมือนกัน
อ๋อต้องต้องแปลไหมคะต้องแปลไหมคะของแอลลี่ไม่ต้องเหรออ๋อทุกคน
อ๋อ
ทุกคนแปลออกหมดเลยเหรอคะ
อ๋ออยู่บ้านใดแน่คะคือแปลออกค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ่าทีนี้มาท่านสุดท้ายของเรานะคะ คุณเพชรนั่นเอง คุณเพชรมีความประทับใจคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ผิวหน้าได้สัมผัสกับ Double Serum คูณสองของเราค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอันนี้ ยี่สิบ อันนี้สามสิบ
ค่ะ
ครับ
เฮ้ยอีเนี่ยสี่สิบ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกแล้วครั้งแรกคือเห็นน้องๆเขารีวิวกันเนี่ย เฮ้ยมึงกูจะขึ้นไหม
ค่ะ
คือต้องคิดแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่ถ้าเคยใครเห็น before after เพชรครั้งแรกเนี่ย ฝ้าหน้ากร้าน แล้วเราก็มาดีด้วยผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Soul Corporation ในระดับที่เพชรคิดว่า เฮ้ย หนังหน้ากูเนี่ยดีขึ้นมากแล้ว
ค่ะ
แต่วันที่มาลองครั้งแรกอะคลิปแรกเลยนะคะ เพชรบอกได้เลยว่าโคตรว้าวเลย สองคนกับน้องสาว
ค่ะ
คือหน้าที่มันดีอยู่แล้วมันดีขึ้นอีก แล้วมันถ้าเห็นจากภาพอันนี้คือคลิปที่สองอันนี้นะคะ อันนี้คือครั้งที่สองที่ใช้ คือเอ่อพอตอนแรกลองไปค่ะ คือก็ลองผิดวิธีเหมือนกัน คือตบแหลกเลยค่ะ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าตบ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 คือคือภาษาไทยภาษาบ้านเราชอบเรียกตบน้ำแตกอะไรอย่างเงี้ย คือตบยนเยอะมากแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นคือผ่านไปสองนาทีคือคิ้วแทบชนเพดานเลย
ครับ
คือมันแบบขึ้นยกขึ้น ขำไม่ขำ คือคือมันกระชับ มันกระชับมากจริงๆ แล้วโพสต์ครั้งแรกคือคนเข้ามาดูภายในหนึ่งวันมีคนดูพันหกร้อยคนหกร้อยครั้ง
ว้า
คือต้องบอกว่าว่าสุดยอดมาก แล้วหลังจากมาคลิปที่สอง คลิปที่สองอันนี้บอกได้เลยว่าโคตรประทับใจ นุ่ม เด้ง เต่งตึง มาอยู่บนนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าขนาด ยี่สิบ สามสิบ ยังเด้งได้ ดึงดังได้ เพราะฉะนั้น สี่สิบ อย่างเรา แล้วอย่างเพชรเนี่ย คือผ่านประสบการณ์โชคโชนมาแล้วทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งบิ๊กไบค์ทั้งอะไรนะคะ ประสบการณ์โชคโชนจริงๆ คือจะบอกว่าจากหน้ากลั้นกล้าแล้วดีแล้วดีขึ้นได้อีกเนี่ย เพชรบอกว่าครั้งแรกที่ใช้ แล้วพอใช้ไปแค่สี่วันนะคะ จนถึงวันนี้วันที่ห้า เพชรบอกได้เลยว่า คือใช้ภาษาได้ไหมบ้านๆเลย แม่งโคตรสุดยอดอะค่ะ สุดยอดจริงๆ ประทับใจมากค่ะ